ดูกทรุดหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดได้จริงให้ทำแบบนี้ไม่อยากผ่ามาทำฟันวันนี้หากคุณเป็นหมอนรองกระดูกทรุดครับเหมือนกับคนไข้รายนี้ครับคนรายนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับมีมาแล้วหมอนรองกระดูกทรุดครับและมีเหตุในการปวดหลังปวดหลังล้าลงขาและก็มีการปวดแสบร้อนครับคุณหมอบอกคุณหมอเนี่ยเนี่ยครับเป็นก็ต้องผ่าตัดแล้วต้องใส่หมอนรองกระดูกเทียมต้องยึดเลยครับแต่คนไข้ไม่ต้องการครับเขาทำยังไงครับอันที่หนึ่งครับเขากินยาตามที่หมอซันสอนครับยาคือครบถูกถึงครับพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทครับอันที่สองครับอันนี้ที่รักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดคือการฝังเข็มขั้นสูงครับคนไข้ตัดสินใจมาฝังเข็มขั้นสูงกับหมอซันครับการฝังเข็มขั้นสูงไม่เหมือนกับการฝังเข็มทั่วไปครับการฝังเข็มขั้นสูงคือจะต้องเห็นผลไวแล้วก็อาการดีขึ้นเลยนึกภาพปะอันที่สามครับสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขารักษาที่ต้นเหตุครับคุณเห็นไหมครับว่าเขาเกิดภาวะหมอนรองกระดูกทรุดครับเขาทำยังไงครับนี่ฮะด็อกเตอร์ซัน four in one เข่าข้อคอหลังครับอันนี้มีส่วนผสมของโปรตีนไกลแคนที่ช่วยในการดูดน้ำเข้าที่บริเวณของหมอนรองไขสันหลังทำให้ตอนนี้ครับเขากินยาเสร็จฝังเข็มเสร็จเขากินด็อกเตอร์ซัน